ความกตัญญูกตเวทีนี่แหละเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เป็นไปเพื่อความดับทุกข์ การที่คนเราจะมีความคิดใฝ่ดีตั้งใจทำความดีสร้างสมคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก แต่ที่ยากยิ่งกว่านั้นก็คือว่าทำอย่างไรจึงจะรักษาความตั้งใจที่ดีนั้นไว้ โดยไม่ท้อถอยไม่เลิกกลางคัน เพราะในการทำความดีย่อมมีอุปสรรค มีปัญหาขัดขวางมากมาย ไหนจะปัญหาภายนอกจากคนรอบข้างจากสิ่งแวดล้อม ไหนจะปัญหาภายในจากกิเลส ที่มันรุมล้อมประเดประดังกันเข้ามา เราจะเอาตัวรอดยืนหยัดสู้ปัญหาทั้งหลายที่เข้ามาผจญได้ โดยไม่ท้อถอย ก็ต้องมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวใจไว้ นั่นก็คือความกตัญญู อย่างเด็กๆเนี่ยไปโรงเรียนเรียนหนังสือแม้จะยากแสนยาก ท้อถอย จะเลิกเสียก็หลายครั้ง เพื่อนฝูงบางคนชวนไปเที่ยวเตร่เฮฮา ดูน่าสนุกกว่ามาก แต่เมื่อนึกถึง คุณพ่อคุณแม่ คิดว่าท่านอุตส่าห์ทนุถนอมเลี้ยงดูเราจนมาเติบใหญ่ ลำบากลำบน อาบเหงื่อต่างน้ำในการทำมาหากินเพื่อส่งเสียให้เราได้เล่าเรียน ท่านฝากความหวังไว้กับตัวเรา อยากเห็นตัวเราได้ดีมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต พอคิดได้เท่านี้ความกตัญญูก็จะเกิดขึ้น มีแรงสู้มีกำลังใจ แม้จะยากแสนยากแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยก็กัดฟันสู้มุมานะ ตั้งใจเรียนให้ดีให้ได้ ไม่ยอมประพฤติตัวไปในทางเสื่อมเสียแก่วงตระกูล ให้พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ได้อายโดยเด็ดขาด แม้ในหมู่ผู้มาบวช ผู้ประพฤติผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ก็ต้องตั้งใจทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา แน่นอนว่าในการทำงานนั้นจะต้องมีการกระทบกระทั่งกัน คนเราหลายคนก็หลายความเห็น ต่างคนก็ต่างตั้งใจดีกันทั้งนั้น แต่ความคิดความอ่านความสามารถมันไม่เท่ากันเนี่ย บางครั้งก็เกิดทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนเนี่ย คิดไปว่า ถึงแกจะหนึ่งแต่ฉันก็แน่เหมือนกันเนี่ยทำให้มันไม่ยอมกัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะต่างก็กำลังฝึกตนเองอยู่ กิเลสในตัวก็ยังมียังไม่ได้หมดไปเนี่ย ดังนั้นถ้าไม่รู้จักควบคุมให้ดีด้วยสติสัมปชัญญะ ให้เท่าทันในปัจจุบัน จึงมีโอกาสขัดใจกันได้ หรือบางทีทำงานเผยแผ่ หรือบางทีประพฤติปฏิบัติธรรม ก็พบกับคนที่ยังไม่เข้าใจไม่เห็นด้วย พูดนินทาว่าร้าย เยาะเย้ยถากถางเอาบ้าง เพราะเหตุนี้ จึงมี ผู้ปฏิบัติธรรม มากมายเนี่ย เบื่อหน่ายท้อถอย เลิกราไปกลางคันอย่างน่าเสียดาย แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นพื้นใจแล้ว เมื่อความท้อถอยความเบื่อหน่ายเอือมระอาเกิดขึ้น เพียงแต่นึกว่าที่ตัวเราได้มีโอกาสเรียนรู้ธรรมะ รู้การสร้างบุญกุศลรู้วิธีการดำเนินชีวิตที่ประเสริฐ รู้บุญรู้บาปอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงเสียสละเลือดเนื้อจิตวิญญาณอุทิศชีวิตทุ่มเททุ่มเทค้นคว้า จนกระทั่งได้ตรัสรู้ นำธรรมะมาบอกมาสอน เมื่อคิดถึงชีวิตเลือดเนื้อความเพียรพยายามที่พระพุทธองค์ได้ทรงทุ่มเทลงไป ในการสร้างบารมี นานถึงยี่สิบอสงไขยแสนมหากัป มากมายหลายล้านชาติเนี่ย ตลอดจนคิดถึงพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านอุตส่าห์ ประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างเคร่งครัด ถือพระธรรมวินัยถือธุดงควัตรอย่างเข้มงวด กว่าจะได้ มรรคผลนิพพาน เอามาบอกเอามาสอน ถ่ายทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็อบรมพร่ำสอนให้เราได้ทราบได้รู้ถึงคำสอนของพระพุทธองค์ โดยไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากลำบาก เมื่อคิดเพียงเท่านี้ความท้อถอยก็หายความเหนื่อยหน่ายก็คลายแม้ตายก็ไม่หวั่น เกิดกำลังใจที่จะทำความดีต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้นจะเห็นได้ว่า ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง ที่จะประคองใจของเรา ให้ดำรงมั่นอยู่ในคุณธรรมอันสูงขึ้นขึ้นไป นั่นก็คือมรรคผลพระนิพพาน